เยี่ยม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  <laughs> สวัสดีครับ FC YouTube บอยประจักษ์ และ FC Facebook บอยประจักษ์นะครับ วันนี้นะครับก็ถือว่าเป็น ฤกษ์ดีนะครับผมที่ได้ปล่อยรถ6ล้อนะครับ รถ6ล้อดูดสิ่งปฏิกูลนะครับ เป็นขนาดถัง 4,000 ลิตรนะครับพร้อมอุปกรณ์พร้อมใช้งานเลยนะครับผมก็ขอขอบคุณน้องลุงอรุณนะครับและครอบครัว นะครับ ที่อุตส่าห์มาจากจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ที่ไว้วางใจมารับรถดูดสิ่งปฏิกูลกับผมนะครับ เซลบอยนะครับ ก็พร้อมใช้งานเลยนะครับคันนี้ก็เป็นขนาดถัง 4,000 ลิตรนะครับพร้อมปั๊มดูดนะครับ พร้อมสาย1ม้วนยาว 24 เมตรนะครับผมแล้วก็เป็นจุดเท 2 จุดครับฝั่งซ้ายและฝั่งขวา นะครับผมแล้วก็ไฟ LED นะครับสายงานที่น้องเขาวิ่งอยู่นะครับก็จะอยู่ อำเภอไผ่สาลี นะครับผมอำเภอไผ่สาลีก็อยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับอยู่แถวๆตำบลตะเคอนะครับก็ลูกค้า เตรียม รอใช้บริการรถใหม่ได้เลยนะครับผมรถดูดสิ่งปฏิกูลสวยๆนะครับจะไปให้บริการท่านแล้วนะครับ ก็ฝาก FC ลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับ ถ้าสนใจอยากได้รถดูดสิ่งปฏิกูลก็อย่าลืมนึกถึงผมบอยประจักษ์นะครับเบอร์โทรติดต่อผมเบอร์ 0820486019 นะครับย้ำนะครับ 0820486019 นะครับในช่องทางของ YouTube ก็บอยประจักษ์นะครับในช่องทางของ Facebook ก็บอยประจักษ์นะครับอย่าลืมนะครับอยากได้รถดูดสิ่งปฏิกูลให้นึกถึงผมบอยประจักษ์ครับผม